ทำบุญได้ทุกที่ทุกเวลากับ Line OA วัดพระธรรมกาย สะดวก รวดเร็ว ง่าย ปลอดภัย ขั้นตอนแรกจะต้องเพิ่มเพื่อน Line OA วัดพระธรรมกายก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกาย จากนั้นดูตรงบัญชีทางการจะขึ้นคำว่าวัดพระธรรมกาย ซึ่งจะสังเกตเป็นโล่สีน้ำเงินได้รับการยืนยันตัวตนและขึ้นทะเบียนกับทาง Line OA เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เพิ่มเพื่อน Line OA วัดพระธรรมกาย แล้วกดไปที่ห้องแชท ที่เมนูล่างขวา ให้กดปุ่มไปที่ปุ่มทำบุญ หากท่านกดปุ่มนี้เป็นครั้งแรก ให้กดอนุญาตเพื่อเป็นการล็อกอินเข้าสู่ระบบ จากนั้นให้กดเครื่องหมายบวกทำบุญออนไลน์มุมบนขวา เลือกบุญที่ท่านต้องการ ซึ่งมีให้เลือกมากมาย เช่น บุญกฐิน ค่าน้ำค่าไฟ บูชาเจดีย์เป็นต้น จากนั้นกรอกรายละเอียดที่จะออกใบอนุโมทนาบัตร โดยพิมพ์ชื่อจำนวนเงินที่ต้องการทำบุญ รหัสผู้นำบุญ หากท่านไม่ทราบรหัสผู้นำบุญ สามารถสอบถามได้จากผู้ประสานงาน หรือดูจากใบอนุโมทนาบัตรใบก่อนๆที่ท่านเคยทำบุญไว้แล้ว จากนั้นให้ตรวจสอบรายการทำบุญ หากท่านต้องการทำบุญเพิ่มเติม สามารถกดปุ่มสีน้ำเงินเพิ่มรายการทำบุญได้ ตรวจสอบรายการทำบุญทั้งหมดของท่าน จากนั้นเลือกทำบุญด้วยการสแกน คิว อาร์ Code รอ คิว อาร์ Code สักครู่หนึ่ง เมื่อได้รับ คิว อาร์ Code สามารถกดปุ่มดาวน์โหลด หรือ Capture หน้าจอ จากนั้นเปิดแอปพลิเคชันของทางธนาคาร แล้วเลือกสแกนจ่าย เลือก คิว อาร์ Code ที่ท่านเพิ่งได้ดาวน์โหลดมา จากนั้นทำการจ่ายเงิน เมื่อจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปที่หน้าของ Line OA อีกครั้งหนึ่ง ท่านจะเห็นใบอนุโมทนาบัตรที่ได้ทำบุญไว้แล้ว และจะได้รับใบอนุโมทนาบัตรทางห้องแชท Line OA วัดพระธรรมกาย ท่านสามารถนำรหัส D Number ไปพิมพ์รับใบอนุโมทนาบัตรตัวจริงได้ที่ห้องรับบริจาคของวัดพระธรรมกาย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทำบุญ Line OA วัดพระธรรมกาย สะดวก ง่าย ปลอดภัย รวดเร็ว ได้รับใบอนุโมทนาบัตรทางห้องแชททันที ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ สาธุ